มาบัดนี้ คลานมา
เมื่อวานน่ะนั่งไว้สิ โอ้
เออ
เอ้ย หันไปนั่นหงายหลังตึ้ง พุ่น พุ่น
โอ้ ใส่
แล้วตบมือแปะแปะ แล้วตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ
มาทำไม มาแม่ โอ้ย
เฮ้ย เอาหน้าผากลงก่อนเนี่ยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
สับโป๊ะลงเลย
ใกล้แล้ว ใกล้สิแข็งแรงแล้ว เอาบ่อยู่ละบัด แน่ๆๆๆ
นั่น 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 สิหัวไถอะ สิไถไปวะ
ไปเฮ็ดหยังซั่นน่ะ
ทำอะไร ทำอะไรเนี่ย ทำอะไร
เฮ็ดจั่งซั่นบ่
ทำอะไรเนี่ย ทำอะไร
โอ้ ไป ปล่อยมันมีไง เร็ว มาพี่ มา มันสิไปได้ หาหมอน มันสิหาหมอน แต่เบิ่งได้เจ๊ ฟ้าวดึง ปุ่น <laughs> หวดอีหลี ดึงขึ้น
เก่งปานหยังตัว
เอาไปอยู่ละบัด
เอ๊ะ เคร่ง เคร่ง
นี่ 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 นี่
เจ็บนอนมันก็หัน
อีหล่าสินอน
มาทางนี้ มันนั่งไอ้นี่
นอน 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 นอน
เจ๊ บ่อยู่ จั่งใดสินอนบัด
บ่ยาก
นอนเฮาก็ตื่นบ่
เขาพาอุ้มไปเล่นมันอยากนอน
นี่จ้า
กินข้าวก็บ่ป้อน ให้กินนมหลับเลย
นี่จ้า เอามาเฮ็ดคืองัวแท้บัดนี้
ได้กินมาล่ะ เฮ็ดจั่งซั่น
บ่ได้
ได้กินแป้งบ่